ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะล้อมือสองเข้าใหม่อีกแล้วนะคะเข้าเพิ่มนะคะ ที ซี เวลกว้าง แปดจุดห้า แล้วก็ล้อเมกาออฟโรดชุดนี้สวยมากนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีล้อ เอส เอส อาร์ นะคะราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็ด้านหลังเวล อาร์ พี ที อี นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ค่ะนะคะนี่เลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ชุดแรกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ชุดนี้ล้อก้านวายขีบแดงค่ะนะคะล้อแนวเมกาออฟโรดนะคะล้อสวยมากนะคะเนี่ยเลยค่ะเหมือนเบิกใหม่นะคะสวยจริงๆนะคะสวยมากกิฟเลยนะคะเนี่ย ยางปียี่สิบสามค่ะ นะคะยางปียี่สิบสามเป็นเบอร์ สองเจ็ดห้าห้าห้ายี่สิบค่ะปียี่สิบสามค่ะล้อสวยทุกวงยางดอกแน่นทุกเส้นแบบนี้เลยค่ะเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะชุดนี้หายากเลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะรีบเลยนะคะราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะสวยมากเหมือนเบิกใหม่นะคะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะแล้วก็มี ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า มือสองยางปียี่สิบสามสวยๆเลยค่ะล้อมือสองเหมือนเบิกใหม่นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยางปียี่สิบสามค่ะ นะคะใส่ล้นหกรูนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะล้อสเปคไม่ล้นนะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มีแม็กเวล กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยค่ะปียี่สิบสองนะคะได้ยางทรงเทพๆด้วย สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นค่ะล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะล้อกว้าง แปดจุดห้า สวยๆเลยนะคะรอบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ด้านหลังราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะมี แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะเห็นลูกค้าถามมาเยอะนะคะแนวสีครีมสีบอลนะคะราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะนี่เลยค่ะได้ทั้งแม็กทั้งยางสี่วงเลยนะคะพอดีล้อเพิ่งเข้าก็อาจจะมีเลอะโคลนนะคะเนี่ยค่ะ อาร์ พี เอฟ วัน ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะชุดนี้ยางปียี่สิบนะคะใส่ล้นห้ารูค่ะล้อสีครีมครีมนะคะยางเซ็ตเลยนะคะได้แม็กพร้อมยางสี่ล้อค่ะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะแล้วก็มีแม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะล้อสวยเลยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะปียี่สิบค่ะนี่เลยนะคะชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะแม็กพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ แล้วก็มีแม็ก เอส เอส อาร์ แม็ก เอส เอส อาร์ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับตัวสูงนะคะ หาสเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะ ชุดนี้เลย แม็ก เอส เอส อาร์ ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่เลย แม็กพร้อมยางนะคะ ล้อ เอส เอส อาร์ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ล้อ เอส เอส อาร์ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทได้ล้อพร้อมยางสี่วงเลยนะคะ ล้อ เอส เอส อาร์ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางตีแถมนะคะ ปี ยี่สิบสี่ นะคะ สวยคู่ไม่สวยคู่นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลออฟลึกค่ะ ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ได้แม็กพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเหลือชุดนี้ แม็กใบพัดนะคะ ใบพัดมาแล้วนะคะ ล้องานไทยค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ล้องานไทย ล้อใบพัดนะคะ มีมาหนึ่งชุดนะคะ ล้อใบพัด ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลงานเลนโซนะคะ ล้อเงาเงาสวยมากนะคะ ดี วัน เอส เอฟ นะคะ ดี วัน เอส เอฟ ค่ะ งานเลนโซนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ นี่เลย ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ล้อเลนโซนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ย เงากิ๊บเลยนะคะ ไหลลอยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ใครหาล้องานนะคะ ชุดนี้ได้ล้อเลนโซ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ใครหาสเปค แปดจุดห้า คลิปนี้สเปค แปดจุดห้า สวยราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ล้อเมกาออฟโรดชุดนี้บอกเลยสวยมากจริงๆค่ะ ราคาย่อมเยาเลยนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ สวยมากค่ะชุดนี้นะคะ การันตีเลยสวยจริงๆนะคะ แล้วก็มีล้อรถเก๋งสี่รูนะคะ อาร์ อี สีเทากัน ล้อรถเก๋งสี่รูนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ถ้ามีล้อมาเทิร์นนะคะ ถูกลงอีกนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าหก แปดแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าหก แปดแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหก นะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยค่ะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ แล้วก็วิดีโอคอลดูล้อกันได้เลยนะคะ สำหรับที่ส่งต่างจังหวัดนะคะ วิดีโอคอลดูของจริงกันได้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ